สวัสดีครับ จากทาง Larngear นะครับ วันนี้เรามาดูกันที่บูธการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลก ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติปี สองห้าห้าสี่ นะครับ เมื่อเราเดินเข้าไปเราก็จะเห็นน้ำแข็งก้อนเบอร์เฮงเลยนะครับ อันนี้หนาวมาก ขอบอกว่าหนาวมาก แต่เด็กๆก็ยังสนุกสนานนะฮะ เหมือนกับเล่นอยู่ใน Dream World บ้านหิมะเลย แล้วก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของธารน้ำแข็ง เกี่ยวกับเรื่องต่างๆของขั้วโลกนะครับ โดยเฉพาะแอร์ตัวนี้นะครับ พ่นความเย็นออกมาได้สุดๆจริงๆนะฮะ แล้วก็จะมีการดูว่าอดีตเนี่ยโลกเคยร้อนมาหรือเปล่า โดยการวิเคราะห์จากธาตุต่างๆนะครับ แล้วก็จะมาดูกันว่าอุณหภูมิโลกเนี่ยเมื่อเทียบกับคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณของมันเนี่ย เมื่อมีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะโลกก็จะร้อนขึ้นจริงหรือไม่ ก็คือจริงนะครับ จากกราฟตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปดูกันที่ว่าธารน้ำแข็งเนี่ยเมื่อละลายไปแล้วเนี่ยแม่น้ำอาจจะเหือดแห้งได้ แม่น้ำเนี่ยนะครับ มันก็จะมีต้นกำเนิดมาจากธารน้ำแข็งต่างๆ อย่างเช่นเทือกเขาหิมาลัย เทือกเขาทิเบต ที่ออกมาเป็นแม่น้ำทั้งเจ็ดสายเท่าที่เห็นนะครับ แม่น้ำแยงซี แม่น้ำเหลือง แม่น้ำสินธุ แม่น้ำคงคา แม่น้ำโขง แม่น้ำสาละวิน แล้วก็แม่น้ำพรหมบุตรนะครับ เป็นแม่น้ำสายสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะเทือกเขาแอนดีสนะครับ แม่น้ำอเมซอน ถ้าเกิดละลายขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ของโลกได้นะฮะ อย่างเช่นตรงนี้คือเทือกเขาเอธิโอเปียแหล่งกำเนิดแม่น้ำไนล์นะครับ ต่อมานะครับ เราจะพาไปดูจุดที่เป็นโชว์ว่า ชีวิตขั้วโลกใต้เนี่ยเขาเป็นอยู่กันยังไง ก็คือว่าทวีปแอนตาร์กติกานะครับ เออเหล่านกเพนกวินพวกนี้นะฮะ ไม่กลัวมนุษย์นะครับ แต่ว่าเราก็อย่าเข้าไปใกล้พวกเขานะฮะ ไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายบางอย่างได้ ก็ประมาณ ห้า เมตรนะครับ อยู่ห่างๆเอาไว้จะดีนะครับ ทวีปแอนตาร์กติกาเป็นทวีปทั่วโลก เอ่อ ขั้วโลกที่มีนักวิทยาศาสตร์สตรีไทยคนแรกนะครับ เพิ่งเข้าไปสำรวจนะครับ อยู่ที่สถานีโชวะแห่งนี้นี่เอง ก็เป็นสถานีนี้เป็นเกาะนะครับ อยู่ตั้งอยู่กลางทะเลน้ำแข็ง เราจะไปดูกันที่ภาพยนตร์ครับ ภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้นะครับ ชมกันดูดีๆนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ซาบซึ้งกันไปตามๆกันทีเดียวกับภาพยนตร์ซึ้งกินใจเรื่องนี้ คราวนี้เราจะมาดูแบบ จำลองสึนามินะครับ เมื่อกดแท่นตรงนี้ลงไปนะครับ จะเกิดแรงกระเพื่อมของแผ่นดินไหว ให้เกิดแรงน้ำเนี่ยวิ่งขึ้นไปชนบนบกที่เห็นนะครับ จะเห็นไหมฮะว่าเป็นอย่างนี้ขึ้นมา วันนี้ Larngear ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราก็มีเก็บตกทดสอบความเร็วลมให้ดูนะครับ